วัสดีค่ะยายใสผัดผักนะคะเด้อ ผัดผักไปกินเช้าไปกินหมองเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ผัดผักอันส้มดอกหรือผักกวางตุ้งเนาะค่ะเนาะ ผัดไปกินร้าน ยามมื้อเช้าบ่ผัดก็สิเหี่ยวถิ่มก่อน ผัดนะคะเด้อกินได้หยังกินแลงกินเอ้ยกินได้หยังกินเช้าเนาะเพื่อนๆก็ได้ นี่ผัด เหยาะพริกไทยใส่จักหน่อยนะเห็นไหม เอ้ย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 โอ้ยแมวก็ได้เนาะแมวก็กวนกวน โอ้ย แมวแมวอย่ากวน <laughs> โอ้ยแมวหน่อยมันกวนเนาะค่ะเนาะ ขึ้นไปกวนอันใดเขาเตรียมไว้ไปนั่นมา นี่นะคะนะเติบอยู่เด้อค่ะเติบอยู่เติบอยู่เติบอยู่ จักสิว่างไว้ใส่โทรศัพท์ก็ได้ว่างโทรศัพท์ไว้กับมัน นั่นของเฮาเนาะค่ะเนาะมันเป็นการ ลำบากจังหน่อยค่ะแล้วอย่า มันเอาไว้ข้างนอกหมาแมวก็มากัดค่ะก็เลยเอาไว้ข้างใน อย่าลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้เลย คันเฮาอัน เอาไว้ข้างนอกแมวทางอื่นก็มากัด บ่ทันมีกรงใส่เนาะค่ะเนาะ ไม่เอาครับลงมาเดี๋ยวนี้เลย โอ้ย อยากยากจังหน่อยแล้วค่ะเด้อแมว อุปสรรคในการเฮ็ดหยังทุกอย่างแมวนี่ก็เลย ค่ะแล้วแล้วเด้อค่ะ แล้วแล้วค่ะแล้วแล้วผัดผัก บ่ได้ใส่เนื้อสัตว์อิหยังเด้อค่ะใส่น้ำมันหอยรสดีน้ำตาลพริกไทย ค่ะ ค่ะโอ้ยจับนี่ก็บ่ถือนะคะ นี่ค่ะเด้อ ขวด ไอ้นี่ละผัดง่ายๆนะ ยอดผักอ่อนๆโอ้ยมักไม่ใส่มักผักอันนี้ ค่ะเดี๋ยว กวนแมวน่ะเฮ็ดหยังก็ลำบากยาก เอาไว้นอกก็ถือกัดยาค่ะยา ยา ยาเด้อยาเด้อ ห่อเอาไปกินข้างนอกนะคะเนาะ อย่ากวนอย่ากวน อย่ากวนยาย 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 ลงมา ลงมา ตักข้าวเด้อบัดนะคะ เพื่อนๆ จะตักข้าวใส่กล่องก่อน ข้าว ตักข้าวเนาะเนาะ เตรียมแล้วอยู่นะ กินก็ไป จักรยานไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ฝากจักหน่อยนึงเนาะ ลูกหลานนี่มันนั่นแนวนี่แหละ อย่ากวน อย่ากวน เอ๊ะ อย่า บอกอย่า นั่นเนาะค่ะเนาะ ยายใสก็สิมาเอาน้ำ น้ำไป มา ออกมา ออกมาลูกมา อุ้ย แนวนี้ก็ได้ ให้น้ำ เอาน้ำไปกินนำค่ะ บ่อยากไปยุ่งเพิ่น ความเกรงใจก็มีหลายเนาะค่ะเนาะ อยากสิกวนแต่ยามสุดวิสัยกวน เอายายใสเป็นคนขี้เกรงใจค่ะ ให้ค่าไปห่อข้าวไป ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายใสไปเตรียมตัวไปเฮ็ดงานกันนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ